สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม มากันเช่นเคยครับ ทางช่องเลือดบ้านนอกครับ นี่ก็ปางัวกับควายเข้ามาในห้วยครับ ยังมีน้ำอยู่ครับ ตรงในห้วยนี่ แต่ตังนอกนี่บ่มีแล้วครับ แห้งหมดละ ลมขนาดครับ นี่ถ้าถึงเดือนเมษา มีนาเมษาก็แห้งครับ แห้งหมดเลย แห้งแล้งหมดครับ กลายเป็นตี้ดินแตกระแหงหมด นี่งัวบ่ได้มาเมินแล้วครับ หญ้าขึ้นหมดละ นี่ก็เป็ด เป็ดปาบครับ เข้ามาเล่นน้ำไก๋ ไป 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 นี่ไก๋จากห้างขนาดครับ เข้ามานี่ เข้าตางเป็นกิโลครับ หน้าบ่อปลาก็มีครับ แต่มันบ่อยู่ ผ่านหมาผ่านหยังครบอยู่ แต่แม่เขาลักปล่อยออกมาครับ ตรงข้างนี่บ่มีหญ้าหยังให้กินแล้วครับ บ่เหลือหญ้าหยังสักอย่างละ เหลือแต่ตังข้างครับ สองฝั่ง ที่ยังพอมีหญ้าอยู่ แล้งนี้อาจจะได้กินเก๊ากล้วยครับ สับต้นกล้วยให้ครับนี่ ปีแล้วก็สับต้นกล้วยให้เหมือนกัน มันเข้ามาสุดในห้วยแล้วครับ สุดตางละ ไปต่อบ่ได้แล้วครับ คนนี่ไปต่อได้อยู่ แต่งัวควายนี่มันบ่มีหญ้าให้กินนะครับ เข้าไปตางในก็จะเป๋นหล่ม เป๋นน้ำครับ เป๋นห้วย เข้าบ่ได้ แล้วก็มันบ่มีป่าหญ้ากว้างๆ นะครับ หมดละ จะมีแล้วครับ นี่พอน้ำฝาย ฝายเก่า สมัยผมเป๋นละอ่อนพุ้นละ ฝายนี่ ก็พอมีป๋าอยู่ มีป๋ากั้ง ป๋าธรรมชาติ มันขึ้นตวยในน้ำมา ปูก็มีครับ ปูจั่ว กล้วยมันนี่นี่สับหื้องัวเหมาะขนาดครับ กล้วยป่า ไว้เป๋นอาหารงัวควายยามหน้าแล้งครับ แล้วก็เติมหมู่แกลบอ่อน แล้วก็กากน้ำตาลครับ ผสมเข้าไป ไว้เป๋นสารอาหารเพิ่มเติม ก็กล้วยเฮาใจ๊เป๋นเส้นใยครับ หื้อมันบ่หลุต๊อง บ่ต้องเสีย แล้วก็จะมีฟางหื้อกิ๋น มีเฟียงหื้อกิ๋นต๋อนหน้าแล้งครับ ไปตวยกั๋นหลายโล่ โล่ โล่ตี้มันลู่กั๋นกิ๋นครับ ลัดหน้ากั๋น หมู่ตี้กิ๋นก่อนก็เดินนำ ย่ำหญ้า จริงมันก็กิ๋นได้อยู่ มันเดินลัดหื้อหมดครับ แต่ก่อนควายขึ้นมาแจ่บวกอยู่บนนี้ครับ ธรรมชาติ จะมีป่า มีต้นไม้ใหญ่เฉพาะฮิมห้วยครับ บนดอยนี่บ่ค่อยมีเลย บนดอยส่วนใหญ่จะเป๋นไม้ไร่ ไม้ซาง ก็ไม้ใหญ่ๆ แต๊ๆ บ่ค่อยมีครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป๋นป่าปลูก ป่าสัก เขาปลูกต้นสักไว้ สมัยก่อนครับ หลังจากทำสัมปทาน เปิดทำสัมปทานป่าไม้ สมัยผมเป๋นละอ่อนละ ตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปครับ เหลือทิ้งไว้แต่ตอ แล้วก็เอาเก๊าสักมาปลูกแตนครับ มันก็เลยเยียะหื้อเป๋นสภาพป่าแบบนี้ พอหน้าแล้งปุ๊บ ต้นสักมันหล่นใบครับ มันบ่ได้เก็บความชื้น บ่ได้ปกคลุมดินไว้ ดินก็ก๋ายเป๋นแห้งแล้งครับ แต่ยางของใบสักนี่มันหนา เวลามันหล่น ก็เกิดเป๋นเชื้อไฟอย่างดีครับ คนแอ่วป่าแอ่วหยังเขาก็จุดไฟเผาครับ ก๋ายเป๋นไฟไหม้ป่าละทีนี้ น้ำมือมนุษย์ทั้งนั้นครับ งัวนี่ยังจ๊าอยู่ กิ๋นจ๊ากว่าควายหน่อยครับ ควายนี่ไปมันลุบๆ นะ หญ้ายูงนี่มื่นมักครับ เดี๋ยวเสร็จหมดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้นี่ฮอยงัวแล้วนะครับ ขึ้นมากิ๋น ปล่อยหื้อเล็มหญ้าเล็มก๋งต๋ามนี้ครับ เข้ามาในนี้แล้วมันก็มีตางออกอยู่ตางเดียวครับ บ่ต้องกั๋วครับ พอเขากิ๋นหญ้าก้มหน้าก้มต๋ากิ๋น เดี๋ยวสักกำผมก็ออกไปดักอยู่ตรงหน้าครับ รอ ดักอยู่นอกรอครับ อยู่ในนี้ก็อากาศค่อนข้างจะเย็นครับ เนื่องจากมันมีต้นไม้สองฝั่งห้วยครับ อากาศเย็นสบาย ไฟก็บ่มีปัญหา มันเข้ามาจ๋นสุดแล้วครับ มันบ่มีหญ้าแล้ว มันจะปิ๊กละ มันไปอยู่ฝั่งปู๊นครับ มันบ่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่เล็มได้อยู่ มีหญ้าหื้อกิ๋นอยู่ครับ ตัวใดลกๆ ก็จะข้ามมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มันบ่ได้มาเตื้อ มา มาแล้วล่ะ ตัวนึ่งข้าม ตัวนึ่งก็ข้ามตวยมาแล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาปะกันต่อครับ ในคลิปต่อๆ ไปครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ